หลายคนอาจจะไปจดจ่ออยู่กับแรมโบ้เล็กปะทะกับอับดัลลา ซึ่งคิดว่าอับดัลลานั้นหมัดร้ายกาจมากๆ ส่วนแรมโบ้เล็กนั้นมีทักษะฝีมือที่ดี หารู้ไหมว่าอีกคู่หนึ่งที่ อาจจะทักษะ ในสายตาผมนะ เหนือกว่าอับดัลลา วิธีป้องกันหมัดขั้นสูง วิธีการปล่อยหมัดขั้นสูงนี่คือ boxing อย่างกับระดับโลก แต่เขาเก่งหลายด้าน เขาคือวิลลี่ฟาน ถ้าใครตามช่องผมน่าจะรู้จัก 11 ไอ้มดแดง หนึ่งในนั้นคือเอลบรูส วิลลี่ฟานเป็นแบบนั้น แต่เหมือนจะเร็วกว่าเอลบรูส ส่วนอาวาซเบกคู่ต่อสู้ของเขา คนนี้เปรียบเสมือนอัสซาดุลลา แต่เร็วกว่าอัสซาดุลลา คือถ้าจับสองคนนี้แยกกันแล้วไปเจอคนอื่นเนี่ย วิเคราะห์ไม่ยาก แต่เอาคนที่เก่งระดับสัตว์ประหลาดแบบนี้มาเจอกันนะ คนวิเคราะห์ก็ยุ่งเหมือนกันนะ เปอร์เซ็นต์ต้องเบียดกัน ไม่ห่าง เพราะทั้งคู่ผมเขียนคำว่า perfect ลงไป ที่ผมเขียนคำว่า perfect ลงไปนั้นเป็นเพราะบางรูปแบบการต่อสู้บางสไตล์ เราใช้เวลามากมายเพื่อทำให้คนคนหนึ่งเก่งขึ้นน่ะ แต่สองคนนี้ทักษะของเขาอยู่ในจุดที่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะมีสติปัญญามากพอจะทำให้ใครสักคนหนึ่งเก่งแบบนี้ได้ไหม คู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ นอนสู้เก่งทั้งคู่ ยืนสู้เก่งทั้งคู่ สปีดหมัดเร็วทั้งคู่ อาวุธหลากหลายทั้งคู่ ฝึกศิลปะการต่อสู้หลากหลายแขนงทั้งคู่ ผมเขียนคำว่า perfect ลงไปทั้งคู่ ฝีมือเท่ากัน แต่ถ้าให้เลือกจริงๆว่าเอนไปทางไหนสักคนหนึ่งสิ ผมเลือกแบบเอาอารมณ์เลย เอาอารมณ์ล้วนๆเลย อาวาซเบกเป็นสไตล์ที่ผมชอบสไตล์นี้ ในมวลรวมนะ ส่วนวิลลี่ฟานรอยแอนเนี่ย ผมชอบวิธีการป้องกันหมัดของเขา การจัดร่างกายในตอนที่ป้องกันหมัดจากคู่ต่อสู้เวลาหมัดพุ่งออกมาน่ะ นั่นคือท่าในการป้องกันหมัดที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ ถ้าต้องเลือกจริงๆ อาวาซเบกอาจเป็นฝ่ายชนะที่ญี่ปุ่นน่ะ โอ้โหแบบ ยาวเหยียดเลย วิเคราะห์กันตาเหลือก สมัครติดตามเพื่อเข้าไปดูด้วย